ค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์ในคลิปคิดถึงสไลม์ EP 3 กันค่ะ
Papapha ตอนนี้ Papapha อยู่ที่ไหน
บรรยากาศสวยๆอย่างนี้นะคะ เราอยู่กันที่คอร์สทูนะคะริเวอร์แควกาญจนบุรีค่ะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ จะติดแม่น้ำเลยนะ ตรงนี้จะเป็นแบบติดแม่น้ำเลย แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้อยากลงมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมานะคะ สวยเนาะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาทำสไลม์3ขวดนะคะ ด้วยกาวนะคะ กาวน้ำใส3ขวด แต่ว่าวันนี้เราจะทำสีเหลืองอย่างเดียว อาจจะมีกากเพชรมุ้งมิ้งหรือเปล่าเป็นเหลืองใสไม่ใช่เหลืองมุกนะ เป็นเหลืองใส เพราะฉะนั้นเราจะเทกาวนะคะ ลงกระมังกันเลยค่ะ วันนี้นะพี่ภาจะลองใส่สีผสมอาหารสีเหลืองที่เป็นผงดู ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะ มาลองดู อันนี้เหลือจากที่ทำสกุชชี่นะ อ่ะไว้ เดี๋ยวลองคนก่อนนะ เป็นยังไงบ้าง เฮ้ยก็เหลืองนะ เฮ้ยก็ดีนะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ โอเคอยู่อะ ดูสิ เฮ้ยสวย สวยจริงๆด้วยเราใช้ได้หมดนะ เพราะฉะนั้นทั้งสีน้ำแล้วก็สีผงใช้ได้นะคะ แต่ยังเหลืองไม่พอใจ ใส่เข้าไปอีก ใส่หมดซองหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ ให้แบบเหลืองมากๆเลย แจ่มจะแดดว้าว อันนี้เป็นเหลืองมะนาวนะ เราไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ นอกจากกากเพชรมุ้งมิ้งนะคะ นี่เราจะใส่กากเพชรสีเหลืองเป็นดาวนะคะ หมดกระปุกค่ะ เทเลย สวย มันแลดูเป็นเหมือนสีชมพูชมพูนิดนึงเนาะ นี่สวยมากเลย หมดแล้ว เราก็จะใส่น้ำยา Papapha ไปทั้งหมด3แก้วนะคะ แก้วนี้นะคะ ถ้วยคัพนะคะ8ออน แกะเลย แกะน้ำยา Papapha เลย เคยใช้บอแลกแล้วอะมันไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่อะบอแลกอะ นึกออกไหมมันแบบ มันไม่ค่อยคงที่อะ3แก้วนะคะ โอ้ยได้แค่แก้วครึ่งเอง เอาอีก แก้วที่2เราลองใส่แค่2แก้วดูก่อนไหม แล้วก็จะดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงแล้วค่อยใส่เพิ่มดีไหม เพราะว่าเวลาเป็นใสนะคะ มันจะทำให้เป็นสลามง่ายกว่าที่ว่าเป็นขุ่นนะ เป็นแบบมุกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ลงไป เปลือกฝาลงไป เราจะลองคนเขาให้เข้ากันนะคะ วิเหลืองมากเลยอะเหลืองติดมือเลย นี่นะคะยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เราจะใส่น้ำยาไปอีกครึ่งแก้วนะคะ ยังไม่ใส่เต็มแก้วนะ ใส่เข้าไปเลยเดี๋ยวต้องใช้มือนวดนะคะเพราะว่าใช้ไม้พายแล้วเมื่อยมากเลยต้องใช้มือดีกว่า โอ้ โห ใช้มือนะมันใช่อ่ะใช่เลย ถูกใจใช่เลย เราต้องนวดจนกว่าน้ำยากับกาวจะเข้ากันจนหมดนะคะ น่าเล่นมากเลยอ่ะสีเหลืองน่าเล่นมากเลย ดูสิ ค่ะตอนนี้เราก็ได้สไลม์แล้วนะคะสีเหลืองอลามสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มฟินกันดูค่ะ เนื้อแน่นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองแผ่บางกันดูค่ะลองแผ่บางเลยนะ คือมันใหญ่มาก คือว่าถ้าเราเอามาเยอะๆใช่ไหมมันก็จะเหมือนว่ามันจะแผ่ยากนิดหนึ่ง อุ้ยสีเหลืองสวยอ่ะเหลืองกว่าทุกครั้งที่เป็นมานะคะ วู้เป็นผ้าม่านเลยอ่ะผ้าม่านสลามอะไรอย่างนี้เนาะ มันไม่เหมือนกาวน้ำขุ่นเนาะที่มันเหมือนว่ามันจะยืดได้เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองใช้กาวน้ำขุ่นทำดูบ้างดีไหม สลามยักษ์ สลามยักษ์จอจริง สลามยักษ์ Oh my god คือมันใหญ่ดีเนาะ แล้วมันก็เล่นมันอะแบบเนี้ยคือมันนวดอย่างเงี้ยมันก็จิ้มฟินมากเลย สุดๆไปเลยนะคะน้องๆคนไหนนะคะชอบสไลม์ก็อย่าลืมติดตามพี่ภาได้นะคะอันนี้เป็นแค่ EP 3 นะคะอาจจะทำไปเรื่อยๆนะคะทำให้ครบทุกสีเนาะแล้วเราก็จะลองดูว่าเราจะเอาสไลม์นี้ไปทำอะไรกันดีอาจจะเอาไปทำหมอนหรือว่าเอาไปทำที่นอนแมวอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ น้องๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามปาปาภาในช่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ปาปาภาด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ปาปาภานะคะและตอนนี้พี่ภามี2ช่องด้วยกันนะคะมีปาปาภา DIY ปาปาภา How to and Review นะคะถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้